สวัสดีครับผู้ชมครับ เช่นเคยครับ นี่เป็นการพบกันในช่วงฤดูกาลเริ่มต้นการ ทำนาในปีต่อไปนะครับแต่ว่านี่เป็นขั้นตอนของการไถกลบฟางนะครับ ดูครับนี่ นะครับ ในสภาพที่ดินกำลัง นุ่มๆอยู่นะครับ น้ำแห้งหมาดๆนี่ก็ คุณตาครับเช่นเดิมครับ ไถกลบฟางเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ผานเจ็ดนะครับไถกลบฟาง นี่แหละครับการทำนาในรูปแบบของคุณตานะครับก็จะ แตกต่างจากคนอื่นที่ไม่ได้ไถกลบฟางนะครับ อ่าลุงโรจน์ครับ ลุงโรจน์มาช่วยคุณตาไถนานะครับ เป็นมือหนึ่งมือสอง นี่ครับ ไถกลบฟางเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาฟางไปเป็นปุ๋ยนะครับ พอถึงสักช่วงเดือน เอ่อมีนาเมษา ก็จะมาไถพรวนนะครับ พอไถพรวนเสร็จ ขั้นตอนอีก อย่างหนึ่งก็คือ ไถหว่านนะครับเป็นลำดับที่สาม นั่นก็คือ เอ่อขั้นตอนการไถ หรือการทำนา กระบวนการการไถของคุณตาก็จะมีอยู่สามขั้นตอนอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่ เดี๋ยวนะครับ วันนี้วันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับเดือนธันวาเนี่ยคุณตาเริ่มไถกลบฟางแล้วนะครับ มาดูครับ เนี่ยครับดินก็ ยังหมาดๆอยู่เลยนะครับ ฟางก็จะถูกกลบ ไปข้างล่างบางส่วนนะครับบางส่วนลอยมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว อ พอ บางช่วงมีฝนมาก็จะช่วยย่อยสลายไปนะครับ วันนี้มีเด็กๆมาให้กำลังใจคุณตาด้วยนะครับ เขาเหล่านี้แหละครับที่จะสืบต่อ เนี่ยครับพลิกดินขึ้นมา แล้วก็ไปกลบฟางนะครับ นี่แหละครับที่มาของงานกลบฟาง นี่เปลี่ยนโชเฟอร์นะครับ คุณตาต้องไปร่วมงานศพ ก็จะเปลี่ยนให้คุณลุงโรจน์ครับมาทำหน้าที่ต่อ นาผืนนี้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดไร่นะครับ เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เนี่ยครับทั้งหมดนี้สามสิบเจ็ดไร่ ก็ ไถกลบฟางก่อนคนอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าทิ้งไว้ดินแข็งแห้งก็จะทำไม่ได้ รถไถนาคันเดิมครับ ขับตรงไหนซ่อมตรงไหน ลุงโรจน์กับคุณตาเนี่ยรู้ นะครับตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นขั้นตอนแรกของการทำนาในปีถัดไปเลยนะครับ คือการเตรียมดิน นะครับโดยการไถกลบฟางเอาไว้ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเป็นขั้นตอนแรก คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าไถกลบฟางเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ นะครับดูสภาพดิน ก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ ก็ทำให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้เยอะเลยนะครับ การทำนาก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ได้กำไรดีก็ต้องพยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทุน ต้นทุนค่าแรง ต้นทุนเครื่องจักร ต้นทุน ค่าปุ๋ย นะครับคุณพ่อก็ ลดต้นทุนด้วยการไถกลบฟางนะครับ ผมเชื่อว่าชาวนาหลายๆท่านก็ น่าจะรู้วิธีการเหล่านี้นะครับ แต่ก็ หลายๆท่านเลือกที่จะเผาฟางนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อต่างๆกันนะครับว่ากันไม่ได้ บางท่านก็เชื่อว่าการ เผาฟางเป็นการ ทำความสะอาดเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในนานะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของนักวิชาการที่จะ มาอธิบายมาชี้แจงนะครับแต่คุณตาก็ยึดถือ แนวทางนี้ครับโดยมีวันนี้ครับลุงโรจน์ ลุงไพโรจน์ครับ เป็นหน้าที่โชเฟอร์ครับ ครับ จำนวน มหาศาลเลยนะครับนี่ คุณตาไม่ได้ขายให้ใครนะครับ แล้วก็ เก็บเอาไว้ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับเป็นปุ๋ยพืชสด นี่ผ่านไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มไถ วันก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ คุณพ่อกับคุณลุงเพิ่ง เสร็จจากงานอื่นมานะครับ วันนี้ ช่วงเช้าก็ไป รับงานไถของเจ้าอื่น ตกค่ำมาก็มาไถของตัวเองนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะ พาเด็กๆมาทุ่งนาด้วยนะครับอยากให้เขาซึมซับรับรู้ครับ ว่าการทำนานั้นมีขั้นตอนมี กระบวนการตรงไหนและที่สำคัญครับเขาจะได้รู้ว่าที่นาของคุณตาเนี่ยมันอยู่แปลงที่นาต่างๆมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ บางทีลูกหลานก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่คุณตามีอยู่ เจ็ดแปดแปลงนะครับรวมๆแล้วก็สองร้อยกว่าไร่นี่ก็ ถ้าไม่ ให้มาดูอย่างเงี้ยก็จะจำไม่ได้นะครับ
ที่นาผืนนี้นะคะ เป็นที่นาที่ตาสูงเก็บหอมรอมริบจากการจากการเป็นไอ้หนุ่มรถไถนะคะ ซื้อมาได้ จำนวนรวมๆประมาณ สามสิบเจ็ด ไร่นะคะณจุดนี้นะคะ ก็จริง พ่อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวเลยนะคะ แกก็ทยอยทยอยซื้อแล้วก็ ซื้อไปแล้วก็ คนที่มีที่นาติดกันอ่ะเขาก็เริ่มเริ่มมาขายให้นะคะ ขอให้พ่อซื้อนะก็ได้มาสะสมมาเรื่อยๆนะคะ เป็นแปลงใหญ่เลยตรงนี้ แต่ก่อนที่นาตรงนี้ดินจะแข็งมาก เขาเรียกว่าดินดินอะไรไม่รู้
ดินดาน
น่าน่าจะใช่ มันมันจะเป็นไอเป็นขึ้นเกลือเค็มๆนะคะ คือทุ่งกุลาสมัยก่อนน่าจะเป็นน่าจะเป็นโดยธรรมชาติ แต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแล้ว เพราะว่าตอนเด็กอะแม่โอได้มาดำนาที่นี่ แล้วเวลาดำนาเนี่ยก็คือนิ้วจนจนเล็บเนี่ยมันมันจะเน่าเลยค่ะ เพราะว่า เวลาดำเราใช้นิ้วมือเนาะ ทีนี้ดินจะแข็งมาก ก็เป็น ที่นาอีกจุดหนึ่งอีกผืนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของตาสูงนะคะณจุดนี้ค่ะ ที่นาแสรเดิมตะนอด มีต้นตาลอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันดีกับแสรเดิมตะนอดนะคะภาษาอีสานใต้นะคะภาษาเขมรนะคะ
เรียกว่า
ที่นาที่มีต้นตาลเป็นจุดไฮไลท์นะคะอีกชื่อหนึ่งก็คือ นาทางโค้งนะคะแสรทางโค้งเพราะว่าอยู่ตรงทางโค้งพอดีเลยก่อนเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านขิงแคงนะคะตรงนี้เป็นที่นาตั้งแต่ แม่โอเล็กๆเลยนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเดินจากบ้านระยะทางประมาณสองกิโล
บรรยากาศ ยามค่ำนะครับ พระอาทิตย์เริ่ม จะตกแล้วนะครับ แต่ว่า ฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์คันนี้ ยังเข้มแข็งยังดุดันนะครับ นะครับบรรยากาศตอน ค่ำๆครับ ตอนหัวค่ำนะครับ ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ วันนี้มาดู การไถกลบฟางนะครับ ด้วย ฟอร์ด หกหกสี่ศูนย์ คันสีฟ้าดุดันคันแกร่งคันนี้นะครับ วิถีชาวนาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จ พอที่นาแห้งหมาดๆการทำนาในรอบปีต่อไปก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ <coughs> เริ่มด้วยการไถกลบฟางไว้ แล้วก็จะไถอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยครับ ช่วงประมาณเดือนมกราถึงเดือนมีนานะครับแล้วแต่ ว่า สภาพดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนนั้นก็จะเป็นการไถพรวน และสุดท้ายครับ เดือนพฤษภานะครับ ประมาณต้นเดือนพฤษภา ถ้าตามสูตรของคุณพ่อคือหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภา ก็จะเริ่มไถหว่านนะครับ เนี่ยครับ ไถกลบฟางนะครับ ดูครับ การทำนาในแบบฉบับของคุณตาสูงครับ เนี่ยครับ ที่นาคุณพ่อนะครับสุดมุมนู้นนะครับแล้วก็ไล่เรียงมาตามทางโค้ง เนี่ยครับ ตามเสาไฟฟ้ามานะครับ แล้วก็ มาทางนี้ครับ ที่เห็นแนวต้นไม้ทางนู้นนะครับ ไกลๆนู้นครับ แล้วก็แนวต้นยูคาที่เพิ่งแตก ยอดใหม่ๆทางนู้นนะครับ สุดทางนี้ มาตามแนว นะครับโค้งมาทางนี้ต้นตาลแล้วก็เนี่ยครับมาทางนี้ พื้นที่ทั้งหมดนี้สามสิบเจ็ดไร่โดยประมาณนะครับ น่าจะเป็น ผืนที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา หกเจ็ด ผืนนะครับ ก็ต้อง เริ่มก่อนเขาทุกรอบนะครับ เนื่องจาก มีที่นาจำนวนมาก ต้องกะต้องทำปฏิทินให้ให้สอดคล้องกันนะครับ